สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่คาดการณ์ สิบเอ็ด ตัวจริงหงแดงลิเวอร์พูลนัดเจอกับเชลซีจากสื่อ This is Anfield หงแดงลุ้นหนักสล็อตปวดหัวจัดทัพรับมือสิงห์บลูปัญหาการบาดเจ็บความฟิตเล่นงานเพียบ ลิเวอร์พูลนะครับเตรียมเปิดรังแอนฟิลด์ต้อนรับการมาเยือนของเชลซีในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษสัปดาห์นี้ท่ามกลางความกังวลของกุนซืออาร์เนอ สล็อตที่ต้องเผชิญกับปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บและความฟิตหลังจบภารกิจทีมชาติ พรีเมียร์ลีกกลับมาอีกครั้งนะครับหลังจากหยุดพักเบรกนานสองสัปดาห์ลิเวอร์พูลจะกลับมาลงสนามในฐานะจ่าฝูงและกลายเป็นเป้าหมายของทุกทีมที่จะคว่ำให้ได้แม้สล็อตจะไม่ได้กังวลกับฟอร์มการเล่นโดยรวมของทีมแต่เกมหนักกับเชลซีในครั้งนี้ถือว่าเป็นบททดสอบสำคัญที่จะบอกเขาได้มากขึ้นเกี่ยวกับศักยภาพของขุมกำลัง ก่อนที่จะเผชิญหน้ากับโปรแกรมเตะทีสามสัปดาห์ต่อเนื่องนะฮะ ความพ่ายแพ้ตอนนอตติงแฮมฟอเรสต์ หนึ่งศูนย์ หลังจบพักเบรกทีมชาติครั้งที่แล้วยังคงเป็นฝันร้ายตามหลอกหลอนสล็อตซึ่งเจ้าตัวก็ได้ออกมาเน้นย้ำถึงความสำคัญของการเรียนรู้จากความผิดพลาดในอดีตเพื่อไม่ให้ประวัติศาสตร์ซ้ำรอย ปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บและความฟิต อาร์เนอ สล็อตนะครับยอมรับว่ามีปัญหาบางอย่างเกี่ยวกับขุมกำลังของเขาหลังจากจบภารกิจทีมชาติโดยเฉพาะอย่างยิ่งการขาดหายไปของอาลีซงเบเกอร์ผู้รักษาประตูมือหนึ่งที่ยังไม่พร้อมลงสนามทำให้เควิน เคลเฮอร์จะลงเฝ้าเสาเป็นนัดที่สามในฤดูกาลนี้ นอกจากนี้แล้วยังต้องลุ้นความฟิตของอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์กองกลางตัวสำคัญที่ลงเล่น หกสิบหก นาทีให้กับทีมชาติอาร์เจนตินาในเกมสุดท้ายของฟีฟ่าเดย์แม้เจ้าตัวน่าจะพร้อมลงสนามแต่ลิเวอร์พูลอาจจะต้องระมัดระวังเพื่อป้องกันอาการบาดเจ็บซ้ำเติมโดยคาดการณ์ สิบเอ็ด ตัวจริงที่เป็นไปได้ตัวเลือกที่หนึ่งเน้นตัวหลักหากไม่มีปัญหาเพิ่มเติมนะครับสล็อตน่าจะเลือกใช้ผู้เล่นชุดที่ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้โดย สิบเอ็ด ตัวจริงที่คาดว่าจะลงสนามประกอบด้วยเควิน เคลเฮอร์เทนอเล็กซานเดอร์โนอิบรามาโกนาเต้เวอร์จิล ฟันไดส์แอนดี้โรเบอร์สัน ไรอัน สกาเฟนแบกอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์โดมินิกโซบอสไลโมเมดซาลาลุยดิอาร์ตและดีโกโจตา ส่วนตัวเลือกที่สองเน้นความสด อย่างไรก็ตามสล็อตอาจนำบทเรียนจากเกมที่พบกับฟอเรสต์มาปรับใช้โดยเลือกใช้ผู้เล่นที่สดกว่าหลังจากพักเบรกทีมชาติซึ่งอาจเปิดโอกาสให้คอสตานซามิกาสเคอร์ติสโจนและโคริกโปได้ลงเล่นแทนแอนดี้โรเบอร์สันแม็กอลิสเตอร์และลุยดีอาร์ตตามลำดับ บทสรุปแม้จะมีความเป็นไปได้สูงนะครับที่สล็อตจะเลือกใช้ผู้เล่นชุดหลักแต่การ rotation ผู้เล่นบางตำแหน่งก็อาจเกิดขึ้นได้เพื่อรักษาความสดของนักเตะสำหรับเกมกลางสัปดาห์ที่จะพบกับอาร์บาเลซิกในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเกมนี้ถือว่าเป็นบททดสอบสำคัญของลิเวอร์พูลเลยล่ะครับที่จะต้องพิสูจน์ให้เห็นว่าพวกเขาได้เรียนรู้จากความผิดพลาดในอดีตและพร้อมที่จะเดินหน้าเก็บสามแต้มสำคัญเพื่อรักษาตำแหน่งจ่าฝูงต่อไปนะฮะ เอนโซมาเรสกาปลุกสิงห์บลูทวงบัลลังก์ลั่นขอไล่บี้หงแดงแม้เส้นทางยังอีกยาวไกล เอนโซมาเรสกานะครับผู้จัดการทีมเชลซีประกาศกร้าวต้องการพาสิงห์บลูกลับสู่จุดสูงสุดของฟุตบอลอังกฤษอีกครั้งโดยตั้งเป้าหมายที่จะแย่งชิงความยิ่งใหญ่กับลิเวอร์พูลคู่ปรับตลอดกาลเหมือนดังเช่นในอดีตแม้จะยอมรับว่าในเวลานี้เชลซียังมีช่องว่างที่ต้องพัฒนาอีกมาก ในช่วงหลายปีที่ผ่านมานะครับลิเวอร์พูลกลายเป็นคู่แข่งตัวฉกาจของแมนเชสเตอร์ทั้งในพรีเมียร์ลีกอังกฤษและยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกซึ่งมาเรสกาเองก็มองว่าเชลซีจะสามารถกลับไปยืนอยู่ในจุดนั้นได้อีกครั้งแม้หนทางยังอีกยาวไกล แน่นอนว่าเราอยากกลับไปอยู่ในจุดที่สามารถต่อกรกับลิเวอร์พูลได้อีกครั้งพวกเขาคือทีมที่แข็งแกร่งและเป็นแบบอย่างที่ดีแต่เราก็ต้องยอมรับความจริงว่าตอนนี้เรายังมีระยะห่างกับพวกเขาอยู่พอสมควรมาเรสกากล่าวเชลซีออกสตาร์ทฤดูกาลนี้ได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับอย่างไรก็ตามกุนซือชาวอิตาลีก็มองว่าเกมบิ๊กแมตช์กับลิเวอร์พูลในวันอาทิตย์นี้จะไม่ใช่ตัวชี้วัดความสำเร็จของทีมในฤดูกาลนี้ แม้เราจะเอาชนะลิเวอร์พูลได้และทำผลงานได้ดีอย่างต่อเนื่องในเกมกับนิวคาสเซิลหรือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและอาร์เซนอลแต่นั่นก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะคว้าแชมป์มาเรสกากล่าวเสริม มาเรสกายังได้กล่าวติดตลกถึงโทมัสทูเคิลผู้จัดการทีมชาติอังกฤษคนใหม่ว่า อยากให้เขาเข้ามาชมเกมระหว่างเชลซีกับลิเวอร์พูลเพราะเป็นเกมที่น่าตื่นเต้นและยังมีนักเตะทีมชาติอังกฤษหลายคนลงสนาม นอกจากนี้แล้วนะครับมาเรสกายังอัปเดตความพร้อมของนักเตะก่อนเกมโดยยืนว่าลีเจมส์กัปตันทีมกลับมาฟิตสมบูรณ์แล้วหลังเข้ารับการผ่าตัดเอ็นหลังหัวเข่าแต่ยังต้องจำกัดเวลาลงเล่นโดยสามารถลงสนามได้เพียงสัปดาห์ละครั้งเท่านั้นขณะที่มาร์คกูกูเรยาและเวสลีย์โฟฟาน่าจะพลาดลงสนามเกมนี้เนื่องจากติดโทษแบน ลิเวอร์พูลนำหน้าดอร์ทมุนด์นะครับลุ้นคว้ามักซิโมวิชเพชรเม็ดงามแห่งวงการฟุตบอล หงส์แดงลิเวอร์พูลกำลังมีภาษีดีกว่าโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ในการแย่งชิงตัวเอนเดรียสมักซิโมวิชกองกลางดาวรุ่งพุ่งแรงชาวเซอร์เบียในวัย สิบเจ็ด ปีจากสโมสรเรสตาเบลเกต มักซิโมวิชนะครับถูกยกย่องให้เป็นหนึ่งในดาวรุ่งที่น่าจับตามองที่สุดในยุโรปณขณะนี้โดยผลงานที่ยอดเยี่ยมในระดับเยาวชนโดยในฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสาม เขายิงไปถึง ยี่สิบเก้า ประตูจาก ยี่สิบห้า เกม และในฤดูกาลนี้มักซิโมวิชก็เริ่มได้รับโอกาสลงเล่นในทีมชุดใหญ่ของเรสตาเบลเกตและโชว์ฟอร์มได้อย่างน่าประทับใจ โบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับขึ้นชื่อลือชาว่าเป็นทีมที่ให้โอกาสดาวรุ่งและมีประวัติในการปั้นนักเตะเก่งๆจนกลายเป็นสตาร์ดังระดับโลกมากมายอาทิเช่นจูดเบลลิงแฮมเออร์ลิงเบราท์ฮาแลนด์และคริสเตียนพูลิซิชทำให้พวกเขาตกเป็นข่าวให้ความสนใจในตัวมักซิโมวิชเช่นกัน อย่างไรก็ตามนะครับล่าสุดดูเหมือนว่าลิเวอร์พูลจะเป็นฝ่ายที่ได้เปรียบในศึกแย่งชิงตัวดาวรุ่งรายนี้โดยคริสเตียนฟอลนักข่าวชื่อดังของเยอรมนีได้รายงานมาว่าดอร์ทมุนด์มองว่ามักซิโมวิชเป็นเพชรเม็ดงามแห่งวงการฟุตบอลเหมือนที่เคยมองเจมี่ไบโนกิเทนแต่ตอนนี้ยังไม่มีความชัดเจนว่าพวกเขาจะยื่นข้อเสนอซื้อตัวมักซิโมวิชหรือไม่ ลิเวอร์พูลและสโมสรอื่นนะครับที่สนใจดูเหมือนว่าจะขึ้นนำในการคว้าตัวมักซิโมวิชมากกว่าดอร์ทมุนด์เนื่องจากมีการพูดคุยถึงชื่อของเขาแต่ตอนนี้สถานการณ์ยังไม่ร้อนแรงแม้ลิเวอร์พูลจะมีนักเตะดาวรุ่งฝีเท้าดีขึ้นมาจากอะคาเดมี่มากมายเช่นเทรนต์อเล็กซานเดอร์โนเคอร์ติสโจนและจาเรลคอนซาแต่ด้วยพรสวรรค์อันโดดเด่นของมักซิโมวิชทำให้หงแดงพร้อมที่จะทุ่มเงินคว้าตัวมาร่วมทีมเพื่อเสริมความแข็งแกร่งให้กับทีมในอนาคต ท่านี้นะฮะคาดการณ์ว่าค่าตัวของมักซิโมวิชจะอยู่ที่ประมาณแค่ ยี่สิบ ล้านยูโรเท่านั้นและต้องรอติดตามกันต่อไปว่าสุดท้ายแล้วดาวรุ่งรายนี้จะย้ายไปค้าแข่งกับทีมใด นิวคาสเซิลเตรียมทุ่มเงินสถิติสโมสรคว้าตัวมาร์เกฮีแม้แข้งดังอยากย้ายซบลิเวอร์พูลมากกว่า สาริกาดงนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนะครับเตรียมทุ่มเงินที่เป็นสถิติสโมสรที่ แปดสิบ ล้านปอนด์เพื่อคว้าตัวมาร์เกฮีประกันหลังตัวเก่งของคริสตัลพาเลซมาร่วมทีมในช่วงตลาดการซื้อขายนักเตะเดือนมกราคมนี้แม้ว่าตัวนักเตะจะให้ความสนใจที่อยากจะย้ายไปร่วมทีมลิเวอร์พูลมากกว่าก็ตามนะครับ คริสตัลพาเลซนะครับกำลังเผชิญหน้ากับฤดูกาลที่ยากลำบากหลังออกสตาร์ทได้ไม่สวยนักและต้องเสียผู้เล่นคนสำคัญไปหลายรายในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาแม้ว่าจะสามารถรั้งตัวมาร์เกฮีและเอเบลิซี่เอเซ่ไว้กับทีมได้แต่ปราสาทเรือนแก้วก็ไม่อาจปฏิเสธข้อเสนอมหาศาลจากนิวคาสเซิลได้ สาลิกาดงแสดงความสนใจในตัวมาร์เกฮีอย่างจริงจังมาโดยตลอดและได้ยื่นข้อเสนอขอซื้อตัวนักเตะแล้วถึงสามครั้งโดยข้อเสนอสูงสุดอยู่ที่ หกสิบห้า ล้านปอนด์แต่ก็ถูกปฏิเสธทั้งหมดเนื่องจากพาเลซต้องการค่าตัวสูงถึง แปดสิบถึงแปดสิบห้า ล้านปอนด์ อย่างไรก็ตามนะครับนิวคาสเซิลยังไม่ยอมแพ้และเตรียมที่กลับมาอีกครั้งในเดือนมกราคมนี้พร้อมกับข้อเสนอที่มากขึ้นคาดว่าจะสูงถึง แปดสิบ ล้านปอนด์ซึ่งจะทำให้เกฮีกลายเป็นนักเตะที่แพงที่สุดในประวัติศาสตร์ของนิวคาสเซิลในทันที และทำลายสถิติเดิมที่เคยจ่ายไป หกสิบสาม ล้านปอนด์เพื่อคว้าตัวอเล็กซานเดอร์อิชักส์เมื่อปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ แม้ว่านิวคาสเซิลนะครับจะมีความมุ่งมั่นอย่างแรงกล้าที่จะคว้าตัวมาร์คเกฮีมาร่วมทีม แต่ก็ต้องเจอกับอุปสรรคสำคัญนั่นคือตัวนักเตะหมายตาที่ย้ายไปร่วมทีมหงแดงลิเวอร์พูลมากกว่าเนื่องจากเป็นสโมสรที่มาร์คเกฮีนั้นชื่นชอบมาตั้งแต่วัยเด็ก แม้ว่าเยอร์เกนคล็อปจะไม่ได้เป็นผู้จัดการทีมแล้วก็ตามแต่ด้วยผลงานอันยอดเยี่ยมของอาร์เนอร์สล็อตก็ทำให้ลิเวอร์พูลยังคงเป็นทีมที่น่าสนใจสำหรับเกฮี ในขณะที่ลิเวอร์พูลเองก็ให้ความสนใจในตัวเกฮีเช่นกันแต่พวกเขาก็ไม่เต็มใจที่จะจ่ายเงินในจำนวนมหาศาลถึง แปดสิบ ล้านปอนด์ในช่วงตลาดการซื้อขายนักเตะเดือนมกราคมหากลิเวอร์พูลจะยอมจ่ายเงินจำนวนนี้จริงพวกเขาคงต้องรอจนถึงช่วงซัมเมอร์นอกจากนี้ลิเวอร์พูลยังกำลังมองหาตัวเลือกอื่นๆในยุโรปที่อาจจะมีราคาที่ถูกกว่าเกฮีอีกด้วย สถานการณ์ของเกฮีจึงยังคงเป็นเรื่องที่ต้องติดตามกันอย่างใกล้ชิดการแย่งชิงตัวนักเตะระหว่างสองทีมดังจากพรีเมียร์ลีกจะเป็นอย่างไรต่อไปสาริกาจะยอมทุ่มเงินมหาศาลเพื่อคว้าตัวนักเตะที่หมายตาทีมอื่นหรือลิเวอร์พูลหงแดงจะยอมทุ่มเงินสู้ราคาเพื่อคว้าตัวแข้งเป้าหมายมาร่วมทีม ศึกชิงตัวมาร์คเกฮีครั้งนี้ใครจะเป็นผู้ชนะต้องติดตามกันต่อไป เชียร์เลอร์ชี้กลางหงแดงแกร่งกว่าสิงห์ช่วยเก็บชัยเกมอาทิตย์นี้อลันเชียร์เลอร์ครับอดีตดาวยิงทีมชาติอังกฤษออกมาทำนายผลฟุตบอลพรีเมียร์อังกฤษในสัปดาห์นี้โดยเชื่อว่าลิเวอร์พูลจะเป็นฝ่ายเปิดแอนฟิลด์เอาชนะการมาเยือนของเชลซีในวันอาทิตย์นี้ได้เพราะมีขุมกำลังในแดนกลางที่แข็งแกร่งกว่า พรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดที่แปดนะครับจะกลับมาเตะกันในสัปดาห์นี้อีกครั้งโดยลิเวอร์พูลทีมจ่าฝูงจะได้กลับมาเล่นในบ้านพบกับทีมฟอร์มร้อนแรงอย่างเชลซีแม้ฟอร์มเชลซีจะดูน่ากลัวแต่เชียร์เลอร์ก็ยังเชื่อมั่นในทีมของอาร์เนอ สล็อตมากกว่า การต่อสู้ที่สำคัญที่สุดจะอยู่ที่กองกลางซึ่งผมคิดว่าลิเวอร์พูลเล่นได้อย่างแข็งแกร่งและกราเฟนแบกและอเล็กซิสแม็กอิสเตอร์เล่นได้อย่างยอดเยี่ยมร่วมกับโดมินิกโซบอสไลช่วงพักเบรกทีมชาติจะทำให้การตัดสินใจเลือกนักเตะเป็นเรื่องยากขึ้นเล็กน้อยเพราะคุณต้องรอดูว่านักเตะจะเป็นอย่างไรเมื่อกลับมาสู่สโมสร หากทุกคนฟิตและลงเล่นได้ทุกคนการต่อสู้ในแดนกลางจะเป็นกุญแจสำคัญและผมคิดว่าลิเวอร์พูลจะเอาชนะได้ ซูเปอร์คอมทำนายล่าสุดมีแค่สี่ทีมที่จะได้ลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีก ออปต้านะครับผู้เชี่ยวชาญทางด้านสถิติชั้นนำของวงการฟุตบอลเผยผลการทำนายล่าสุดก่อนเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดที่แปดว่าแมนซิตี้ยังคงเป็นเต็งหนึ่ง ทีมที่มีโอกาสคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้มากที่สุดแต่เปอร์เซ็นต์ลดลงส่วนลิเวอร์พูลจ่าฝูงในเวลานี้แค่อันดับที่สามแต่ก็มีเปอร์เซ็นต์ได้แชมป์เพิ่มขึ้นจากเดิม สถานการณ์ล่าสุดนะครับบนตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกลิเวอร์พูลนำเป็นจ่าฝูง ที่สิบแปดแต้มอันดับที่สองแมนซิตี้สิบเจ็ดแต้มอันดับที่สามอาร์เซนอลสิบเจ็ดแต้มแต่ประตูได้เสียเป็นรอง อันดับที่สี่เชลซีนะครับสิบสี่แต้มส่วนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอันดับที่สิบสี่มีแปดแต้ม ตอนนี้ซูเปอร์คอมพิวเตอร์ของออปต้าเผยผล การคำนวณสถิติและข้อมูลต่างๆจำนวน หนึ่งหมื่น ครั้งปรากฏว่ารองจ่าฝูงแมนซิตี้ยังคงเป็นที่หนึ่งแต่โอกาสได้แชมป์พรีเมียร์ลีกสมัยที่ห้าติดต่อกันลดลงจาก แปดสิบสองจุดสองเปอร์เซ็นต์ เหลือ หกสิบเก้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ส่วนเต็งสองยังคงเป็นอาร์เซนอลที่ยังเป็นสองทีมไร้พ่ายในเจ็ดนัดแรกร่วมกับแมนซิตี้โดยปืนใหญ่มีโอกาสลุ้นแชมป์เพิ่มจาก สิบ สองจุดสองเปอร์เซ็นต์ ไปเป็น สิบเก้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ ขณะที่จ่าฝูงตอนนี้ลิเวอร์พูลของเราเป็นเต็งสามมีลุ้นคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกเพิ่มขึ้นจาก ห้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ไปเป็น สิบจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ทางด้านเต็งสี่เป็นเชลซีที่มีโอกาสคว้าแชมป์แค่ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ อย่างไรก็ตามนะครับมีแค่สี่ทีมเท่านั้นที่ซุปเปอร์คอมพิวเตอร์ทำนายว่าเป็นทีมที่ลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า ส่วนทีมดังอื่นๆเช่นแมนยู สเปอร์ นิวคาสเซิล แอสตันวิลล่าไม่ได้รับการประเมินว่ามีโอกาสคว้าแชมป์ สำหรับแมนยูนะฮะซุปเปอร์คอมพิวเตอร์ทำนายรอบล่าสุดว่าจะทำผลงานดีที่สุดในฤดูกาลนี้เพียงแค่จบอันดับที่สามโดยโอกาสอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ และมีลุ้นจบอันดับที่เก้ามากที่สุดด้วยโอกาสที่ สิบสามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะฮะ เราปิดท้ายกันที่จุดจบของยุคสมัยลิเวอร์พูลอาจจะได้เปรียบจากการจากไปของเป๊ป กัวเดล่าหลังจากที่ลิเวอร์พูลต้องโบกมือลาเยอร์เก้นคล็อปไปเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาบัดนี้แมนเชสเตอร์ซิตี้อาจจะต้องเผชิญหน้ากับการอำลาของเป๊ป กัวเดล่าเช่นกัน ยุคสมัยแห่งการขับเคี่ยวของสองกุนซือระดับตำนานที่ผลักดันซึ่งกันและกันกำลังจะปิดฉากลง เจอร์เก้นคล็อปจากไปเป๊ป กัวเดล่าจะตามมา เจอร์เก้นคล็อปนะครับได้เริ่มต้นเส้นทางอาชีพใหม่นอกสนามกับกลุ่มบริษัทเรดบูลแม้อาร์เนอ สล็อตจะเข้ามาคุมทีมลิเวอร์พูลได้อย่างราบรื่นแต่การจากไปของคล็อปก็ถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญ สำหรับแมนซิตี้นอกจากประเด็นข้อกล่าวหา หนึ่งร้อยสิบห้า กระทงจากพรีเมียร์ลีกแล้วอนาคตของเป๊ป กัวเดล่ายังเป็นอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญที่อาจส่งผลกระทบต่อสโมสรกุนซือชาวสเปนเหลือสัญญาปีสุดท้ายและยังไม่ยืนยันว่าจะต่อสัญญาหรือไม่ เบลกิสไตน์ลาออกสัญญาณเตือนการเปลี่ยนแปลง การลาออกของซิกี้เบลกิสไตน์ผู้อำนวยการฟุตบอลและเพื่อนสนิทของเป๊ป กัวเดล่ายิ่งตอกย้ำถึงความเป็นไปได้ในการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ กัวเดล่าเองก็ยอมรับว่าการจากไปของเบลกิสไตน์เป็นการสูญเสียครั้งสำคัญ ส่วนหนึ่งของผมกำลังจะจากไปเพื่อนของผมกัวเดล่ากล่าวเขาเป็นหนึ่งในสถาปนิกที่สร้างหนึ่งในทีมที่ดีที่สุดเท่าที่เคยมีมา กัวเดล่าอะไรก็เกิดขึ้นได้ ในช่วงพักเบรกทีมชาติกัวเดล่าให้สัมภาษณ์กับรายการทอล์กสปอร์ตของอิตาลีว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้เมื่อพูดถึงอนาคตของเขาและในการแถลงข่าวก่อนเกมสุดสัปดาห์นี้เขายืนยันว่าผมต้องตัดสินใจผมยังไม่ได้ตัดสินใจเมื่อผมตัดสินใจผมจะแจ้งให้คุณทราบ แมนเชสเตอร์ซิตี้เตรียมแผนรับมือกับการจากไปของเป๊ป กัวเดียล่า โดยมีข่าวลือว่าฮูโกวิอาน่าผู้ที่จะมาแทนที่เบลกิสไตน์อาจจะดึงตัวโรเบน อมริมมาจากสปอร์ติ้งลิสบอนมาคุมทีมกัวเดียล่าเองก็ยอมรับว่าสโมสรควรมีแผนรับมือกับการจากไปของเขา ผมก็ค่อนข้างมั่นใจว่าสโมสรมีตัวเลือกเมื่อเป๊ปจากไปพวกเขาต้องเตรียมพร้อม โอกาสของลิเวอร์พูลล่ะ จากการจากไปของเป๊ป กัวร์ดิโอลาอาจส่งผลให้การแข่งขันในพรีเมียร์ลีกสูสีกันมากขึ้น แม้ว่าแมนซิตี้จะมีทรัพยากรมากมายแต่การขาดกุนซือระดับตำนานอาจส่งผลต่อความแข็งแกร่งของทีม ลิเวอร์พูลเองก็พิสูจน์เห็นแล้วว่าการเปลี่ยนแปลงผ่านยุคสมัยสามารถทำได้อย่างราบรื่น บทสรุปการจากไปของเจอร์เก้นคล็อปและความเป็นไปได้ในการอำลาของเป๊ป กัวร์ดิโอลาถือเป็นการปิดฉากยุคสมัยแห่งการขับเคี่ยวของสองกุนซือผู้ยิ่งใหญ่และอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในพรีเมียร์ลีกแฟนๆลิเวอร์พูลต่างเข้าใจถึงผลกระทบจากการจากไปของกุนซือระดับตำนานและอาจมองเห็นโอกาสในการกลับคืนสู่จุดสูงสุดอีกครั้ง นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะฮะท่านผู้ชมซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่ สิบเก้า ตุลาคมนะครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ